ครับเนาะวันนี้เนาะก็จะมาแนะนำเนาะวันนี้มันเป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมถ้าทางภาคเหนือนี่ก็จะเป็นวันสงกรานต์เนาะ วันสงกรานต์นี่ก็จะเป็นวันเริ่มต้นอ่าของเป็นวันปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่คนคนพื้นเมืองนะ ปีใหม่เนี้ยปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่จีนอย่างเงี้ยเนาะอ่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมีของขวัญให้กับพี่ๆเขาเนาะ ก็เลยเอาความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ตามประสบการณ์ที่ว่าผมมีเอามาให้กับพี่ๆเนาะ เมื่อก่อนนี้ผมสอนพี่ตัวนี้แนะนำไปแล้วอันนี้นะอันนี้แนะนำไปแล้วอันนี้ก็เอามาเอามาแนะนำให้พี่อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะอันนี้แต่ละอย่างแต่ละสูตรมีเป็นร้อยเป็นพันครับผมอยู่ที่พี่ๆเขาจะเลือกนำมาใช้ประมาณไหนเนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแบบ two in one นี่ ทั้งเอาทั้งก้าเอาทั้งก้าพันเนาะ ทั้งก้าพันที่ว่าพี่เขาจะเอามาลงชำถุงอย่างเงี้ย อ่าอุปกรณ์การทำไม้ไผ่ พี่ๆบางคนว่าโอ้ต้องเริ่มต้นลงทุนเยอะไหม ก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยก็มี เสียมอันหนึ่งนะเนี่ยเสียม เสียมขุดเหง้าไผ่ เวลาเราจะขุดเหง้าไผ่ขายใช่ไหม อ่าแล้วก็เตรียมอันหนึ่งอันนี้เป็นเหล็กแหนบนะ เป็นเหล็กแหนบที่ว่าตีขึ้นมาอย่างเงี้ยที่มีขายทั่วไปก็อันละสามร้อยกว่าบาทมีเยอะแยะที่พี่เขาก็เอามาทำกันเองเนาะ อันนี้ก็เอาไปทำด้ามต่อใช้ใช้ด้ามไม้ไผ่นี่แหละต่อเนาะ สองก็เป็นมีดเนี่ยมีดอิโต้มีดยังไงก็ได้มีดแล้วแต่พี่ๆเขาจะมีนะ อ่าแล้วก็อันที่สามก็ใครที่ไม่มีงบประมาณเยอะก็ ซื้อเลื่อยคันธนูอย่างนี้ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทก็มีอย่างเงี้ยนะ อันดับที่สาม อ่าก็มีแค่นี้มีอะไรอีกถุง ถุงประมาณสี่คูณเก้าอย่างเงี้ยเนาะ ซื้อมากิโลหนึ่งนี้เก็บไว้ได้ตั้งตั้งนานแล้วก็เตรียมดินไว้อะไรประมาณนี้ เนี่ยเอามาแนะนำให้พี่ๆดูว่าเออเราจะหาเงินจากไม้ไผ่อ่า สักว่างๆสักตอนเช้าๆสัก สิบยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยนะเราจะเอาเงินได้ประมาณทำยังไงให้มันได้พอพอได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างเงี้ยนะ อ่าสมมุติว่าผมก็เล็งดูต้นไผ่ต้นนี้ สี่ต้นเนี่ย หนึ่งสองสามอ่าสี่ต้น เนี่ยนะครับลำยาวเขามีใบละอ่า ผมก็จะตัดเอามาอันนี้ผมก็จะเอาไปทำพวกงานเฟอร์นิเจอร์ได้อยู่นะเพราะไม้อายุตั้งแต่แปดเดือนเก้าเดือนสิบ สิบเดือนขึ้นไปก็พอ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 ได้อยู่นะถ้าอ่อนกว่านี้ไปก็จะไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวจะมาขุดเหง้าให้พี่เขาดูว่าวิธีขุดเหง้าขุดยังไงให้มันง่ายๆแบบไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็อยากจะได้ไม้ไผ่เอาไว้ใช้งานด้วยอย่างเงี้ยแบบที่ว่าป้องกันมอดด้วยผมก็จะใช้ตัวนี้นะวันนี้นะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยน้ำยาตัวนี้นะ เนี่ยมันมีขายทั่วไปครับขวดนี้ก็อ่าแบบถูกๆหน่อยประมาณสักสามต้นทุนการป้องกันมอดอยู่ที่ประมาณลำละสามบาทเองนะมอดมอดมอดไม่กินอย่างเงี้ยทำยังไงอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะให้พี่เขาดูนะวิธีการที่ว่ามันมีอยู่หลายๆอันนะแบบแบบเป็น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 ไอเขาเรียกว่าไอหูเป็นพวกสารระเหยนะครับผม ที่เราเอาเอาสามารถเอามาป้องกันมอดได้เดี๋ยวผมจะให้ อ่าจะลองสาธิตเนาะในการที่ว่าขุดเหง้าไผ่นะวันนี้แนะนำการขุดเหง้าไผ่กับวิธีการป้องกันมอดไปพร้อมๆกันเลยทั้งสองอันเนาะอ่าเป็นของขวัญปีใหม่กันแล้วกันเนาะว่าผมก็ไม่รู้จะตอบแทนพี่ๆเขายังไงที่ว่าติดตามในช่อง YouTube ในเพจใน ไลน์ ในเฟซผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองทำให้พี่ดูสักสี่ต้นแล้วกันนะว่าหาเงินได้ยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเราเราลองลองทำดูเนาะ อ่าขั้นตอนแรกเราก็ต้องเลือกหาไม้ก่อนนะ หาไม้ให้มัน โอเคละว่าเราต้องการประมาณไหนสมมติผมจะเอาลำนี้นะ เนี่ยเอาลำนี้อ่าตัดยาวเนี่ยเอายาวสักหกสิบเซนแปดสิบเซนได้หมดแต่ว่าผมถนัดแค่นี้มากกว่านะตัด เอาให้มันอยู่ที่ข้างบนข้อนะครับไม่ใช่ตัดไปเรื่อยนะ เนี่ยถ้าถ้าเราตัดแค่นี้จะไม่ค่อยดีให้ตัดเลยข้อมาประมาณสัก สองนิ้วกำลังดีแล้วก็ตัดนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ก่อนนี่ นี่เอาวางเอาเอาอันนี้มาวางไว้ชึบ อันดับที่สอง เราก็ขุด ขุดขุดง่ามมาดูใกล้ๆนี้นะครับเนี่ยเราให้เราสังเกตดูเนาะ อ่ารากของเขาเนี่ยมันมันจะทะแยงเราต้องรู้ก่อนว่าตัวนี้เราขุดตัวนี้ไปก็ไม่มีความหมายนะ ให้เราสังเกตดูว่าตัวนี้คือเขาจะขยายหน่อจากตรงนี้มาให้เราขุดแทงแทงแทงตรงนี้ แทงสักสองทีสามทีก็ได้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อด้ามนะแบบง่ายๆเนาะถ้าเป็นไผ่ใหญ่ๆเราเราเราต้องต่อด้ามนะเดี๋ยวผมจะแทง ชึบ นี่ แทงรับไปเลย เสร็จแล้วเราก็งัดเลยครับ แล้วเราก็จะได้เง่าไผ่อย่างนี้มานะ นะครับผมเราแทงเราเมื่อกี้ผมแทงรัดตรงนี้ปุ๊บเวลาเรางัดออกมามันก็จะง่ายนะ ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมเอาต้นนี้ก็แล้วกันเอา ต้นนี้นะผมผมจะทำให้พี่ที่เขาดูเนาะ ตัดเลยชึบ แล้วก็เก็บเก็บนี้ไว้ เอาไปแช่น้ำยาต่อ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาพิจารณาพิจารณาให้ดีว่าเออ เราเราจะแทงจากจากตรงไหนอย่างเงี้ยคือสังเกตดูมันจะมันจะลูกของเขาจะขยายขยายออกมานะขยายออกมาตรงตรงฝั่งฝั่งนี้จากกอแม่มาเราแทงตรงพวกนี้จะก็ไม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเสียเสียแรงเปล่า ให้เราเคลียร์แทงตรงนี้ แล้วเราแทงแทงตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับเนี่ย แบบมือเนาะ ได้ละ เสร็จแล้วเราก็งัด เรางัดให้ถูกจังหวะแล้วค่อยๆเขย่าไม่ได้แรงอะไรมากหรอกครับ เราก็จะได้เง่าไผ่มาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะสอนแนะนำวิธีการ ไอ้ทำตัวนี้นะ วิธีการเพาะเนาะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาดูต้นนี้ก็ได้อ่ะต้นนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะ ทำให้ดูสักสามต้นนะ ให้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 สังเกตดูข้อตรงนี้นะครับ เนี่ยตัดขึ้นมาสักสักสองนิ้ว เสร็จแล้วเราก็เอาเอาเอามากองรวมไว้ก่อน อ่า เสร็จแล้วก็มาทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ขุดชึบ เสร็จแล้ว เราเราเราก็จะได้ราก มาอย่างนี้เนาะให้เอาเราเสร็จแล้วยังเพาะเลยได้ไหมยังไม่ได้นะ ให้พี่ๆเขาต้องเอามาสับรากเขาออกก่อนนะ ให้สับรากให้ดูใกล้ๆนะครับมันจะเราให้เราระมัดระวังในเรื่องของตาเขานะจะมีตาไผ่อยู่ สังเกตอย่างนี้ถ้าเรามองอย่างนี้มันจะไม่เห็นตานะ เราก็ใช้มีดอิโต้ให้แหละครับ นี่ค่อยๆสับไปนะนี่ สับรากเขาออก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 ให้ก่อน แล้วค่อยฟันไป รากรากแก่พวกนี้มันก็ใช่ว่าจะออกจะออกนะมันไม่ออกหรอกครับ แล้วค่อยๆสับดู ตรงนี้เรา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 ก็ถักไปได้เรื่อยๆไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวนะผมจะให้ดูตาตาเขาจะอยู่ตรงนี้ อย่าให้โดนตาแล้วกันนะครับ ที่สังเกตดูเนี่ยมันมันมันจะมีตานี่ที่เขาให้หน่อนะ อ่าเราอย่าให้มีดมีตาอยู่เนี้ยหน่อเขาจะขึ้นมาใหม่คือตรงนี้นะครับผมเราอย่าให้โดนตรงนี้เนาะเราก็ยำทับทำไว้อย่างนี้นะ อะไรรูปร่างอย่างนี้ปุ๊บเราต้องพิจารณาดูก่อนเออตรงไหนมีรากหนออย่างเงี้ยเราค่อยตัดไปนะ อันนี้เป็นไผ่ไผ่ไผ่ลวกแดงนะครับ งานไม้ไผ่เนี่ยเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็อยู่ได้นะ เสร็จแล้วเราก็แกะออกก็ได้ไม่แกะก็ได้แล้วแต่พี่ๆเขาสะดวกนะ อยากให้สวยงามเราก็แกะออกก็ได้ มาอันนี้พวกนี้ก็ก็ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลนะ เนี่ยนะจะแกะก็ได้ไม่แกะก็ได้เสร็จแล้วพี่ๆเขาก็เอามาเพาะเอามาลงถุง ไม่ต้องไปแช่น้ำยาอะไรหรอกครับเดี๋ยวให้ดูนะ พี่เขาลองตามมาดูนะ ผมไม่มีถ้าทำช่วงนี้เหมาะที่สุดในการขยายพันธุ์นะ ทำวันละสามต้นห้าต้นสิบต้นทำไปเรื่อยๆครับนี่ก็ดินธรรมดาแหละครับ ดินขุยแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ดินเหนียวนะ ถ้าเป็นดินเหนียวถ้าให้ดีเป็นขุยมะพร้าวก็จะดีที่สุดเลยครับ นี่เสร็จแล้วปุ๊บเอาดินขึ้นมาหน่อยนะ ลองก้นประมาณสักสองนิ้วอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอานี้วางเลยครับเนี่ย เนี่ยกระแทกกระแทกกระแทกเข้าไป แล้วก็ใส่ดิน พี่ๆบางคนว่าโอ้ยทำกล้าพันธุ์มันยุ่งยากไม่ใช่นะใครมีไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงไผ่ซังหมุนอะไรก็ได้หมดอ่ะอันนี้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วก็เอาวางไปก่อนชึบ เนี่ยได้แล้วหนึ่งต้น อ่าถ้าทำให้ดูสามต้นสามต้นนี้ใช้เวลา ไม่ถึงยี่สิบนาทีหรอกครับ ทั้งตัดทั้งแช่น้ำยาป้องกันมอดอะไรหมดเลยอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วพี่ๆเขาก็นำเอาไปทำงานอะไรต่อได้อย่างเงี้ยครับ ส่วนกระบวนการวิธีการหลักการอะไรหลายๆอย่างก็ไม่รู้นะส่วนตามที่ผมผมทำมายี่สิบสามสิบปีมันก็มันก็ผมผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ พี่ๆบางคนก็อาจจะมีเทคนิคอะไรที่ดีๆอะไรก็ลองเอามาช่วย เผยแพร่ให้กับพี่ๆเขาดูเนาะเผื่อจะเป็นไอ้ไอ้ให้กับพี่ๆบางคนที่ว่าไม่ไม่ค่อยมีทุนอ่ะ อ่าบางคนที่มีทุนทรัพย์เยอะก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ บางคนไม่มีเวลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้มันเหมาะกับคนที่ว่าพี่ๆเขาไปทำงานบางครั้งอาทิตย์หนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะก็ทำลองทำวิธีเนี่ยที่ผมดูนะวิธีการที่ว่าจะ เอามาเนี่ย เอาเราไม่มีเวลารดน้ำอย่างเงี้ยนะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนี่ ซื้อกะละมังมาอันหนึ่งอะไรก็ได้ที่มันเก็บน้ำได้ครับ ใส่ดินไปเลยชึบ เสร็จแล้วนะที่เขาก็ยกอันนี้นะ เอาเอามาใส่ใส่ใส่กระมังไว้อย่างนี้แหละครับ เพราะเราไม่มีเวลาอย่างกับบางครั้งสิบห้าวันที่พี่เขากลับมาทีหนึ่งเงี้ยนะไม่ค่อยมีเวลาดูแลก็ให้แนะนำให้ใส่เอาใส่กระมังอย่างนี้ไปเลย เสร็จแล้วนะนี่ จะใส่กี่ต้นก็ได้ห้าต้นสิบต้น ทำเป็นบ่ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ที่เขานะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่เลยนี่ เอาน้ำใส่เข้าไปเลย เพราะพี่ๆเขาก็ไม่ต้องมารดน้ำครับ เพราะอย่างกับผมผมก็เครียดผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันบางครั้งออกต่างจังหวัดบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เนี่ยเราใส่น้ำไม่ได้ใส่ท่วมนะใส่แค่แค่ประมาณที่ที่ว่าผมบอกว่าเราเอาใส่ถึงแค่โคนไผ่ตรงให้ปลายไผ่มันจิ้มกับดินอย่างเงี้ยนะ อ่าเสร็จแล้วอันนี้ได้ละเราขายสามสิบห้าบาทนี่ได้ละประมาณหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาเอาตัวเอาเงินตัวนี้ต่ออีก อ่านี่กับตัวนี้ วิธีการแช่นะแช่ป้องกันหม้อเราใช้กระมัง หม้อ กระเป๋งอะไรก็ได้ที่ผมกระเป๋งน้ำเก่าเราผมตัดมา มันอยู่ที่ประมาณสัก กระเป๋งนี่น่าจะประมาณสักสามลิตรได้นะให้เราไปตักน้ำเข้ามาใส่อย่างนี้นะครับนี่ นี่น้ำธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย นี่เราไม่ต้องใส่เต็มนะครับเราคำนวณดูว่าตรงนี้น่าจะประมาณสักสองลิตร สองลิตรเราทำไงต่อล่ะ แล้วก็ใช้น้ำยาตัวนี้แค่ยี่สิบหรือสามสิบซีซีก็พอ นะถ้าประมาณสักสองลิตรก็ใช้ประมาณยี่สิบซีซีขวดนี้ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทเอง เราเอาเอามาแช่หม้อได้อย่างเงี้ยนะ เราผมก็คำนวณดูอย่างนี้แหละหรือว่าพี่ๆจะใช้ตวงใช้ซีซีดูดอะไรสลิงดูดอะไรก็ได้นะ อันนี้สังเกตดูดีๆนะครับที่เขาดูน้ำเนาะตัวนี้มันจะเป็นออกเป็นสีขาวเป็นน้ำนมเลยนะ แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรเลย อันนี้มันจะเป็นพวกสารระเหยอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วก็หาไม้คนยาวมือคนนะ ข้าง นี่ให้เราคนเลยชื่อ นี่เอามือ คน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 เสร็จปุ๊บ นี่เสร็จละ พี่ๆเขาก็เอาไม้วางเลยนี่ชึบ นี่กระเป๋งนี่ได้กี่ต้นเอ่ย โอ้ เนี่ย เอาจุ่มทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะแล้วก็ เสร็จละไม่มีอะไรแล้วการแช่ไม้ไม้ไผ่นะแล้วก็ใบไผ่เขาก็จะดูดดูดน้ำยานี้ขึ้นไปเลี้ยงของตัวเองมันมีอยู่หลายๆอย่างอันนี้จะเป็นแค่ป้องกันมอดนะไม่ได้ป้องกันเชื้อราคือเราสามารถคือทำเอาไปทำบ้านทำตกแต่งทำเป็นรั้วมางานอยู่ภายในได้ได้สบายเลยมันจะไม่มีมันจะไม่ไม่มีมอดไม่มีแมลงทำหลังคาทำโครงนู่นนี่ทำได้สบายนะ ที่เขาก็ลองคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะนะเผื่ออ่าพี่ๆคนไหนที่จะเอาไปทำต่อยอดเนาะวันนี้ก็แนะนำในการแช่น้ำยา กับ ขุดเหง้าไผ่เป็น ทู in วันเลยวันนี้เนาะ
เมนโบลิกบอแลก
โอเคนะครับสวัสดีครับ
เมนโบลิกบอแลกจริง